สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พาทุกท่านมาชมไก่บ้านชาลิมานะครับ นี่ตัวผู้นะครับ ไก่ตัวผู้ เป็นพ่อพันธุ์นะครับ แล้วมาดูลูกไก่นะครับ นี่นะครับวิ่งอยู่นะครับ ปล่อยเขาวิ่งเล่นนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ หากินตามธรรมชาติด้วย อาจจะมีอาหารเสริมบ้างนะครับ เป็นอาหารสำเร็จรูปบ้างนะครับ มาให้สวยครับอ้วนครับอ้วนนะครับ ดูครับ มีประมาณ สองร้อย กว่าตัวครับ ไซส์นี้ไม่มากครับ ก็ค่อยๆเลี้ยงไปนะครับ ดูกันนะครับ อันนี้เป็นเขาก็จะเข้ามาเล่นตามภาษาไก่แล้วนะครับ อาจจะปล่อยนะครับบ้างอะไรบ้างนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยวันอาทิตย์ นะครับ หลังจากวันแม่มาสองวันก็มาดูไก่ครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ดูได้ชม นะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับเกษตรกรนะครับ ชาวนาวันหยุดนะครับ เพราะนั้นมาดูวันนี้เลี้ยงไก่นะครับ ปล่อยตามธรรมชาติ แล้วก็จะเป็นเล้าเล็กๆเล็กๆนะครับ เป็น มุงหญ้าคานะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ปล่อยเขาไปหากิน นะครับ มันมีบริเวณขอบบ่อนะครับ ขอบบ่อที่อยู่ข้างๆที่ช่วงที่เป็นนานะครับ นี่เป็นเล้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็อาจจะปล่อยบ้างนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ส่วนใหญ่จะให้อยู่ในเล้านะครับ เพราะว่าจะคัด สายพันธุ์นะครับ ให้มันสวยๆ ให้ผิวสวย ผิวเหลืองขาเหลืองนะครับ ตัวนี้เหลืองสวยมากนะครับ นี่เป็นเล้าแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับกำลังฟักในโอ่งเห็นนะครับ มีนะครับ บางตัว นะครับ นี่ครับสวยนะครับ จะ คัดเพื่อที่จะได้ให้สายพันธุ์ที่ดีนะครับ โตไวจึงแบบ อาจจะกักบริเวณบ้าง แล้วก็ปล่อยบ้างสลับกันไป เพื่อให้เขาได้ไปหากินพืชผัก เศษหญ้าเศษอะไรซึ่งเป็นสมุนไพรสำหรับไก่นะครับ เขาจะแข็งแรง ไม่ได้ใช้ยานะครับ ไม่ไม่เคยทำวัคซีนเลยนะครับตั้งแต่เลี้ยงมานะผมก็เลี้ยงมาหลายปีเหมือนกัน จนได้สายพันธุ์นี้แหละครับ สี่ปี เลี้ยงมาประมาณสี่ปีนะครับ ออกมาเป็นสายพันธุ์อย่างนี้แหละครับ ตัวโตโตไวนะครับเขาก็ นี่ครับ ก็ปล่อยตามธรรมชาติบ้างนี่ครับ ดูกัน นี่ก็อยู่ข้างนอกเล้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในหลังตะข่ายอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะป้องกันหมานะครับผมครับ สวัสดีครับ